สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์ วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับผม เมื่อไม่นานมานี้นะครับ สถาบันสันติภาพสหรัฐ ได้เผยหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับการหลอกลวงทางอาชญากรรมออนไลน์ ที่ส่งผลกระทบต่อเหยื่อทั่วโลก โดยการหลอกลวงส่วนใหญ่จะอ้างว่าเหยื่อเนี่ยมีหมายจับคดีฟ้องร้องอะไรต่างๆนะครับ หรือเคยเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับธนาคารหรือองค์กรใหญ่ๆ ซึ่งถือเป็นวิธีที่หลากหลายในการหลอกเอาเงินจากผู้คนในหลายประเทศทั่วโลก แต่ในประเทศแถบบ้านเรานะครับ ก็มีรายชื่อติดถึง สาม ประเทศในเรื่องนี้นะครับก็คือ กัมพูชา ลาว และเมียนมานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีสถิติติดท็อป สาม ของโลกในด้านนี้เลยทีเดียวเอ้ย โดยคิดเป็นเงินที่ถูกขโมยไปถึง สามสิบเก้า พันล้านดอลลาร์ จากยอดรวมทั้งหมด หกสิบสามจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ที่ถูกโจรกรรมทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสาม เพียงปีเดียว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการหลอกลวงและขโมยเงินจากเหยื่อทางออนไลน์ กลายเป็นอาชีพที่มีมูลค่าสูงมากในภูมิภาคนี้ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ การหลอกลวงเหล่านี้ยังมีผลกระทบโดยตรงต่อคนไทย เพราะประเทศเหล่านี้ล้อมรอบไทย และไม่รู้ว่าเงินหลายแสนล้านของคนไทยที่อาจตกไปอยู่ในมือของพวกโจรออนไลน์เหล่านี้ด้วย ทั้งสามประเทศนี้ไม่ได้แค่ทำให้เกิดความเจ็บปวดกับเหยื่อ แต่ยังสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นในระบบการเงินระหว่างประเทศ การกระทำเหล่านี้ไม่ใช่แค่เป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ แต่ยังส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ โดยมีข่าวหลายครั้งเกี่ยวกับผู้ที่จบชีวิตตัวเอง เพราะไม่สามารถทนกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการหลอกลวงนี้ แน่นอนว่าไม่แปลกใจที่คนไทยและคนทั่วโลกจะมีมุมมองที่ไม่ดีต่อพฤติกรรมของคนในสามประเทศนี้ การใช้วิธีที่ชั่วร้ายในการหาเงินแบบนี้มีเพียงแต่ ส่งผลกระทบแง่เศรษฐกิจ แต่ยังทำให้เกิดความรู้สึกเกลียดชังและรังเกียจจากคนทั่วโลก ไอ้สามตัวนี้ก็รู้ตัวไว้ด้วยนะครับ พอคนอื่นเขาเหยียดก็หาว่าตัวเองถูกกระทำ โอ้โห ไม่ดูพฤติกรรมมึงเลยไอ้เวร นี่แค่สถิติของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ และยังไม่รวมว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย พวกมันเนี่ยจะขโมยไปมากกว่าเดิมเท่าใดกันแน่นะครับ เพราะผมคิดว่าน่าจะมากกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ จากข่าวที่เห็นบ่อยๆ พบเห็นบ่อยๆ แทบจะทุกวันเลยทีเดียว เอาละครับ เราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันดูดีกว่า หลังจากเห็นข้อมูลเหล่านี้แล้วเนี่ย จะคิดเห็นกันยังไงบ้าง ไปฟังกันเลยนะครับผม มาที่คอมเมนต์แรกนะครับผม แคมโบเดีย number one ไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรครับผม ประเทศไทยอยู่อันดับสี่ เนื่องจากนักท่องเที่ยวชาวจีน ยกเลิกแผนการเดินทางท่องเที่ยวแล้ว จากนั้นก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ ฉันไม่แน่ใจนะ แต่จำนวนผู้มาเยือนกรุงเทพและประเทศไทยนั้นติดอันดับโลก และกัมพูชาอยู่ที่ไหนล่ะ อันดับโลกที่พูดถึงคืออันดับหนึ่ง คุณรู้หรือยัง จากนั้นเจ้าตัวก็มาตอบคอมเมนต์ครับ ฉันเข้าใจค่ะ แต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนได้ยกเลิกการเดินทางของพวกเขาแล้ว จากนั้นไอ้นี่ก็มาตอบมันต่อครับผม แต่เรายังมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมาและจากประเทศอื่นๆอีกมากมายเลย แค่เดือนมกราคมเนี่ยยังไม่ครบเดือนเลย ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยแล้วนับล้านคน แล้วกัมพูชาล่ะ <laughs> เอาจริงๆนะ ผมเองก็ไม่อยากให้จีนมาหรอก มาแล้วก็ไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่อ่ะ แม่งมาทัวร์ศูนย์เหรียญ คอมเมนต์ถัดไปกันนะครับ ไม่เข้าใจเลยว่าเป็นการบริหารจัดการแบบไหนของพวกฮุนเซน ถึงได้มองข้ามปัญหาไปอย่างนั้น ทั้งที่มันชัดเจนมาก ผมคิดว่ามันน่าจะไม่สนใจเลยแหละ คอมเมนต์ต่อไปกันครับ รายได้หลักของลาว พม่า และกัมพูชา ส่วนใหญ่มาจากธุรกิจผิดกฎหมาย เช่น ยาเสพติด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ และบ่อนคาสิโน ประเทศไทยน่าสงสารที่ต้องอยู่ใกล้ประเทศเพื่อนบ้านที่ขาดการพัฒนาและเย่อหยิ่ง คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ในที่สุดกัมพูชาก็มีบางอย่างที่พวกเขาเก่งระดับโลกแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วย คอมเมนต์ถัดไป หากกัมพูชาอยู่อันดับหนึ่ง ประเทศไทยก็ต้องอยู่อันดับสอง จากนั้นก็มีคอมเมนต์ตอบใต้คอมเมนต์ การโพสต์คอมเมนต์ไม่ได้ช่วยสร้างรายได้มากพอที่จะพัฒนากัมพูชาของคุณหรอก ควรหันไปทำอะไรที่มีประโยชน์กว่านี้ดีกว่า แต่ก็แอบสงสัยนะว่าคุณจะทำอะไรได้ดีกว่าการข่มขืนและอิจฉาประเทศไทยหรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมากันครับผม เมียนมาตอนนี้กำลังเผชิญกับสงครามกลางเมืองอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องพูดถึง ส่วนกัมพูชาก็ยังคงไม่มีความรับผิดชอบในเรื่องปัญหาการทุจริตและอาชญากรรมข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ดี คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ตอนนี้คงเห็นผลกระทบจากการที่ให้จีนเช่าที่ดินเก้าสิบเก้าปีแล้วใช่ไหม กัมพูชาจากที่ไม่เกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมทองคำมาก่อน กลับกลายเป็นแหล่งรวมของอาชญากรรมใหม่ในภูมิภาคและระดับโลกในไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในพื้นที่พิเศษที่พวกเขาควบคุม คงไม่มีใครรู้จริงๆ ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ คอมเมนต์ต่อไปกัน การร่วมมือแบบได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ระหว่างธุรกิจอาชญากรรมผิดกฎหมายของจีน และครอบครัวฮุนเซน คอมเมนต์ถัดมากันครับผม กัมพูชาจะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้จากการตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งจริงๆแล้วกลายเป็นแหล่งรวมอาชญากรรมที่เน้นเป้าหมายเหยื่อจากประเทศเพื่อนบ้าน ช่างเป็นการดูดซับทุกอย่างแบบไร้ความรับผิดชอบจริงๆ คอมเมนต์ต่อไป ขอแสดงความยินดีกัมพูชา ประเทศแห่งการหลอกลวงของโลก คอมเมนต์ถัดมากันครับ สามประเทศนี้น่าจะถูกไล่ออกจากอาเซียน คอมเมนต์ถัดไป สามเหลี่ยมทองคำระหว่างไทย ลาว และพม่ากลายเป็นพวกอ่อนแอเลย หากเทียบกับกัมพูชาที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน คอมเมนต์ถัดมากันครับผม รัฐบาลกัมพูชาที่เต็มไปด้วยอาชญากร แค่ได้รับเงินก็พอแล้ว แม้จะใช้วิธีสกปรกหลอกลวง คอมเมนต์ถัดมากันครับ การหลอกลวงคือวัฒนธรรมจริงๆของกัมพูชา อันนี้ผมเห็นด้วยเลย ใครได้อ่านหนังสือประวัติศาสตร์เนี่ยรู้ดีเลยว่า <laughs> แม่งเหลี่ยมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม ควรไล่เขมรออกจากอาเซียน พออยู่ไปก็ถ่วงความเจริญของชาติอื่น คอมเมนต์ถัดไป ไปลองฟังกันดูครับ ผู้นำของประเทศเหล่านั้นได้รับผลประโยชน์จากอาชญากรรมและการหลอกลวง ตัวอย่างเช่น เจ้าของอาคารของการหลอกลวงทางโทรศัพท์ มีความเชื่อมโยงกับฮุนเซน คอมเมนต์ถัดมากันครับ ไทยต้องเดือดร้อน เพราะมีชายแดนติดกับประเทศที่ยังพัฒนาไม่เต็มที่ถึง สาม ประเทศ ทำให้มีทั้งขอทาน โจร และแรงงานผิดกฎหมายเข้ามา ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ กัมพูชาจะเป็นอันดับหนึ่งตลอดไปในเรื่องอาชญากรรมและการหลอกลวง กัมพูชาจะไม่พัฒนาเพราะมีทรัพยากรมนุษย์แบบฮุนเซนจำนวนมาก คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม รู้สึกแย่มากที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาเอาแต่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย ควรเอาพวกเขาออกไปให้ห่างๆจากอาเซียน คอมเมนต์ถัดมากันครับ กัมพูชาไม่มีวันพัฒนาแน่ๆ เพราะเต็มไปด้วยธุรกิจผิดกฎหมาย การขโมยข้อมูล และการหลอกลวงที่คอยดึงเงินจากคนอื่น เวรกรรมจะตามหาพวกเขาเสมอ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม กัมพูชาแสร้งทำตัวเป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่เบื้องหลังมันกลับเต็มไปด้วยการหลอกลวง และอาชญากรรมออนไลน์ที่เล็งเป้าไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน นี่คือวิธีล้างแค้นและความอิจฉาของพวกเขา ที่ชาวอาเซียนไม่เคยสนใจพวกเขา คอมเมนต์ต่อมากันครับ อาชญากรรมทั่วโลกรวมกันยังไม่เท่าสามประเทศนี้เลย รู้สึกอายที่มีพวกเขาอยู่ใกล้ๆ คอมเมนต์ถัดมา การหลอกลวงออนไลน์ยังคงต้องยอมรับว่ากัมพูชาเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในเรื่องนี้จริงๆ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม สงสัยจริงๆว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยจะทำอะไรเกี่ยวกับปัญหาการหลอกลวงออนไลน์ที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หรือพวกเขาปล่อยนิ่งเฉย และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปลองฟังกันเลยครับ สงสัยเหมือนกันว่าทำไมกัมพูชาถึงไม่สามารถจัดการปัญหาการหลอกลวงออนไลน์ได้ ทั้งที่เป็นอันตรายต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวและเศรษฐกิจที่พวกเขามีเป้าหมายพัฒนา พฤติกรรมของชาวกัมพูชาแปลกมาก ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกสมองเขามีเท่านี้อ่ะ เออ น่าสงสารพวกเขาจะตาย ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะฮะ อื้อหือ แต่ละคอมเมนต์นี่เข้ามาตอกย้ำ ก็สมควรโดนตอกย้ำหลายๆสัตว์ <laughs> คือแบบโอ้โห เงินรู้ดีอ่ะ เงินมันไม่เข้าใครออกใครอ่ะ แต่เนี่ยแม่งมาหลอกแล้วเอาเงินกูไปอ่ะใช่ไหม ไอ้เหี้ยก็ไม่แปลกใจที่เขาจะด่าพ่อล่อแม่ โดนเหยียดอ่ะ น้อยไปด้วยซ้ำนะ คนแบบนี้ควรโดนปืนยิงตายนะ แล้วดูพฤติกรรมของทุกวันนี้อ่ะนะ เข้ามาผิดกฎหมาย มาเบียดเบียนคนไทย มาสร้างความชิบหายในประเทศไทยเนี่ย มัน มันก็ไม่แปลกใจที่คนไทยเขาจะหมั่นไส้ใช่ไหม มันก็ต้องโดนเหยียดอยู่แล้วนะ ถ้ามาถูกกฎหมายเนี่ยก็ยังพอว่า <laughs> แล้วดูพฤติกรรมดิกลับไปอยู่บ้านแล้วก็เออโดนจ้างโดยพวกคนจีนแล้วก็มาหลอกเงินคนไทย <laughs> ถ้าไม่ <laughs> เรื่องเนี้ยก็สมควรโดนเหยียดอยู่แล้วใช่ไหม โอ้โห ผมว่าคนไทยเสียเงินให้กับพวกเขมรกับเรื่องนี้เนี่ย อย่างต่ำผมว่าแสนล้านเนี่ยยังน้อยไป ผมว่าน่าจะเยอะกว่านั้นมาก พอดูดิ มันทั้งหมดทั่วโลกเนี่ยสูญเงินไปกว่า หกสิบสามจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ มันแปลเป็นเงินไทยเท่าไหร่ น่าจะเยอะมากๆอ่ะ ใช่ไหม ของไทยนี่น่าจะเสียอย่างน้อยก็แสนล้านแล้วนะ แทนที่จะเอาเงินแสนล้านน่ะไปพัฒนาประเทศได้เยอะ หรือว่าคนไทยอยากเอาไปกินอะไรสบายๆ แต่ต้องมาเสียเงินอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ปวดใจเหลือเกิน ปวดใจแทนฮะ แม้ผมยังไม่เสียเงินนะ <laughs> แต่ก็สงสารอ่ะโอเค ก็ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย หรืออยากด่าก็คอมเมนต์ได้เลยนะ คลิปนี้ผมเปิดให้ด่าได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าเรื่องเงินเนี่ย มันมันไม่ได้จริงๆใช่ไหม ไอ้เหี้ยใครแม่งก็หัวร้อนเรื่องเงินอ่ะ เสียเงินแบบนี้ไปโอ้โหปวดจี๊ดปวดใจนะด่าได้เต็มที่ครับคลิปนี้ นะครับผม หรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์กันเข้ามา คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ